ก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ติดมันอันนี้เป็นติดมันเราสามารถสั่งสินค้าได้เลยส่วนหมู สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะแจ่วบองแจ่วลาวมาแล้วเนาะ คือไอบอกนะจ๊ะมันหมดสต็อกเลยเนาะ ไอสั่งมาแค่300กระปุกนะคะ วันนี้พร้อมส่งนะคะคนที่เพิ่นสั่งก็ไอก่อนนะนี่นะทักมาใหม่ในเด้อไอจำได้ว่ายายโดน10กระปุก แล้วก็พี่แมว6กระปุก พี่อ้วน20กระปุกเลยแล้วก็หลายคนอยู่ทักมาใหม่พี่น้องจ๋าอย่าสู้ว่าไอ้บ่ใส่ใจเด้อจ้ะไอ้ใส่ใจอยู่แต่หลายคนแฮงเนาะจ้ะเนาะมาแล้วนะคะสินค้ารอบนี้เนาะกินกับเนื้อแดดเดียวหมูอะไรอย่างเงี้ยจะอร่อยมากเนาะนี่นะคะทุกคน แจ่วลาวแจ่วบอง นี่นะ แจ่วลาวแจ่วบองนี่นะคะ แจ่วบองเนาะอันนี้เป็นแจ่วบองนะคะ ในปริมาณ130กรัม130กรัม69บาทนะคะทุกคนจ้ะแล้วก็มีคนถามว่าโปรโมชั่นหมดหรือยังโปรโมชั่นส่งฟรีหมดแล้วนะคะเพราะว่าไอบอสามารถจัดโปรได้ทุกวันเนาะไม่สามารถจัดโปรได้ทุกเดือนตัวใดที่บางเทื่อถ้าแบบว่าเดือนใดได้กำไรหลายๆหลายๆไอก็จะจัดโปรเนาะแต่ตอนนี้คือโปรโมชั่นการส่งฟรีหมดแล้วนะคะอันนี้เป็นแจ่วบองเนาะมาดูแจ่วลาวค่ะ แล้วก็มีคนถามว่าแจ่วบองนี่มันสุกอยู่บ่แจ่วบองนี่เป็นแจ่วบองที่ดิบนะทำไมไอสั่งดิบเพราะว่าบางคนกินดิบบางคนกินสุกใช่ไหมสามารถเอาไปผัดได้ไหมเอาไปผัดได้นะจ๊ะเอาใส่ผัดใส่หมูก็ได้ใส่ไก่ก็ได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าไอสั่งสุกมาคนที่กินดิบก็ไม่สามารถกินได้เนาะไอก็เลยสั่งดิบแล้วถ้าอยากเอาไปผัดเป็นสุกก็จะอร่อยมากนะคะ วันนี้ไอจะเปิดกินเลยนะ ไอมีออเดอร์เนื้อมันนี่นะเนื้อ2 กิโลนี่ จะส่งพร้อมกับแจ่วให้เพื่อนเลย อ๋อพี่ไก่ลุง พี่ไก่ลุง อ๋อพี่ไก่ลุงเพิ่นสั่งกับขนมจีนพี่ไก่ลุงค่ะขนมจีนยังไม่มาเลยนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้พร้อมกับขนมจีนนะคะเป็นหมู2 แพ็คเนาะอันนี้ก็จะเป็นแจ่วลาวนะคะเป็นแจ่วลาวค่ะ นี่นะคะแจ่วลาวเนาะคือข้างในของเรา เราอัดอย่างนี้ไว้เลยนะคะคนที่ได้ฮับไปเนาะคือเราไม่ได้ใส่สารกันบูดถ้าไว้ข้างนอกนี้ก็ได้แค่1 เดือนแต่ถ้าสมมติว่าเก็บไว้ในตู้เย็นนี้ได้ 2-3 เดือนพี่น้องจ๋าถ้าพี่น้องได้รับปุ๊บก็เอาเข้าตู้เย็นไว้เนาะ มันจะได้เก็บไว้กินนานๆอันนี้คือ แล้วก็มีคนส่งของขวัญวันเกิดให้อาย ผู้ใดเนาะคือแม่อ้วน เพราะว่ามีคนขออันนี้อายหลายคนนะ ขอที่อยู่นะ 2-3 คน อันนี้ก็เป็นแจ่วบองนะ ไม่ใช่สิแจ่วลาวแจ่วลาวนี่เป็นแจ่วที่ไอชอบมากเลยนะคะไอว่ามันแซ่บนะคะ ทุกคนจ๋าไอสั่งมาอย่างละ150กระปุกเท่านั้นไอคือสั่งบ่มาไอคือบ่สั่งหลายรอบนี้ปกติไอจะเอามาเทื่อละ500 600รอบนี้ไอเดาใจเพราะใหญ่ยังบ่ได้เคยบอกว่าเพิ่นท่าสถานทงสถานทูตอีหยังแหละไอก็ว่าหลายบ่ได้เดี๋ยวเขาสิว่าเจ้านี่เอาพ่อใหญ่มาขายแล้วก็บ่พาเรามาจากเทื่อเนาะค่ะเนาะผู้ใดสนใจนะคะแจ่วลาวเป็นแบบไหนมานี่เลยค่ะนี่นะคะปลาหลดก็กำลังจะมาเนาะเพราะว่าพระเจ้าก็ถามหาอยู่ไอบอกว่าไอกำลังสั่งผลิตนะคะ นี่นะคะแจ่วบองจะเป็นอย่างนี้นะโดยส่วนมากแล้วคนที่บอกว่าแจ่วของไอจะอร่อยทั้งสองนะคะบางคนก็บอกว่าคิดถึงรสชาติที่แม่ประเทศเลยนี่นะคะ นี่เนาะ130 กรัม69 บาทนะแบบว่าถ้าสมมติว่าสั่งเป็น10 20 40อย่างเงี้ยค่าส่งเท่ากันไหม1กระปุกก็เท่ากัน2กระปุกก็เท่ากัน3กระปุกก็เท่ากัน10 20 100ก็เท่ากันนะคะนี่แจ่วลาวจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวไอซิพาพี่น้องกินมื้อนี้แหละเดี๋ยวไอจะกินใส่เนื้อแดดเดียวนะคะ ทุกคนนี่นะคะแจ่วลาวมันจะเป็นปลาแดกที่แบบว่าเอามะเพ็ดไปตำๆแล้วก็ใส่พวกตะไคร้ใบมะกรูดอีกอย่างหลายๆอย่างเนาะแล้วก็เป็นปลาแดกเป็นต้อนนะคะนี่จ้ะเราผลิตเป็นสินค้าอย่างดีเลยนะคะ สามารถสั่งได้เนาะ69 บาทเท่านั้นพี่น้องจ๋าเพราะหลังจากนี้ไอ้ก็บ่รู้ว่าอาจจะสั่งเมื่อใดอีกนะถ้าสมมติว่าปุ๊บปั๊บพ่อใหญ่มาหรืออย่างไอ้ยังบ่รู้อีหยังเลยไอ้เลยบ่อยากสต็อกสินค้าหลายถ้าถามว่าคนอื่นขายให้ได้ไหมขายให้ได้จ้ะแต่ว่าเด็กเขาก็ไปโรงเรียนแอนเพิ่งก็ได้เปิดร้านนะอุ้มอิ่มก็บ่ค่อยว่างปานใดเนาะค่ะเนาะนี่กินกับเนื้อกินกับเนื้อแดดเดียวอันนี้เป็นเนื้อนะคะเพิ่นสร้างไว้เนาะนี่นะคะเป็นเนื้อเพิ่นสร้างไว้เดี๋ยวอาจจะส่งวันนี้นะคะพร้อมกับแจ่วบอง5กระปุกเนาะเนื้อหมูเนื้อแดดเดียวเนี่ยเราสามารถสั่งได้ติดมันไม่ติดมันไม่ติดมันก็ได้นะคะอันนี้เป็นไม่ติดมันอันนี้เป็นติดมันเราสามารถสั่งสินค้าได้เลยส่วน อันนี้เป็นแพ็คละครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลอายขายอยู่ที่ 280 บาทพี่น้องจ๋า ถึงเนื้อหมูสดจะขึ้นราคา เนื้อของเราก็ยังราคาคงที่นะคะ เพราะว่าเราจะ ที่อายบอกขึ้นราคา เพราะว่าหนึ่งคือเราก็ได้กำไรจากตรงนั้นตรงนี้ ก็คือตัวนี้ถูกตัวนี้แพงก็ไม่เป็นไร ส่วนเนื้อนะคะ 290 บาทนะจ๊ะ ก็คือกิโลละ 580 บาท 1 กิโลก็เป็น 2 แพ็คนะคะ เป็น 2 แพ็คอย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะคะ 1 กิโล พี่น้องก็จะได้ 2 แพ็คอย่างนี้นะจ๊ะ 1 กิโลเนาะ อันนี้ก็เป็น 1 กิโลของหมู 1 กิโลของหมู อายสั่งเมื่อวานเนี่ย เพิ่นก็มาส่งเมื่อคืนนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้อายก็จะส่งให้พี่น้องนะจ๊ะเนาะ ส่วนตัวนี้อายก็จะเก็บไว้กิน เพราะว่าอายสั่งกินเองนะคะ เพราะว่าอายรู้ว่าวันนี้แจ่วบองมา อายก็เลยบอก อายก็เลยสั่งเพิ่นมาเพื่อที่จะเอามากินกับแจ่วบองของอายนะคะ ทุกคนจ๋า จ้ะ หมูอย่างนี้เนาะ ถ้าเราฟรีซอย่างนี้สามารถเก็บไว้ข้างนอก 1 เดือน แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาไว้ในช่องฟรีซเราสามารถเก็บได้ 1 ปีเลยนะคะ เยอะนะคะทุกคน ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ หมูแดดเดียวกับหมูแห้งคนละอย่างกัน พูดละเว้าลาวบ่เป็นนะ มา เพิ่นสิว่า เอ้า มันคือบ่แห้ง หมูแดดเดียวมันบ่แห้ง มันแดดเดียว อายทอดเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็เป็นคุณแม่เอามาให้ เพิ่นฮู้ว่าอายมักกินเนาะ แล้วอายก็ไปลักข้าวอยู่เฮือนแม่มาแล้ว มันฉ่ำมากเลย อร่อยมากเลยรอบนี้ คือฉ่ำมาก ติดมัน สวัสดีอีกรอบพี่น้องจ๋า อายซิมจนสิหมด แซ่บแฮง อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแจ่วลาวนะคะ แจ่วลาวจะเป็นอย่างนี้ ใส่ตรงนี้นะจ๊ะ มีปลาร้าเป็นตอน อย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบแบบตอนๆ แต่ใครที่ชอบแบบสับ ก็เป็นแจ่วบองเลยนะ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่ลงไป มันเป็นตาแซ่บแท้ละยาย มา ข้าวเหนียวไม่ร้อน เพราะว่ากินบ่าย 3 บ่าย 4 แล้ว ไปลักข้าวมาจากเฮือนอีเมะ ติบข้าวข้อยได้นี่ได้ มาพี่น้องมา หิวข้าวแฮงแฮง ข้าวเช้า ปลาแดกบอง ข้อยบ่จ้ำเด้อ คุย เผ็ด ส้มผักคุณแม่ทำ อร่อยมาก เธอแรก ไอทอดแบบว่า ติดมัน รส ถ้าบ่แซ่บไปแซ่บแซ่บชนะเลิศพี่น้องจ๋าอีหลี ละลายในปาก กัดปากเจ้าของ ขนาด แซ่บขนาดคุณแม่น้องโบอ่อนๆ ลูกค้าเพิ่นถามอายว่า สลับเสียงค่ะ ลูกค้าเพิ่นถามอายว่า มันเผ็ดไหมน้องอาย สำหรับอายว่ามันบ่เผ็ดจักอายสิบอกเป็นยังไงเผ็ดนิดหน่อยก็แล้วกันเนาะ พี่ใกล้รุ่งคะ ขนมจีนยังไม่มาเลย พี่จะเอาหมูไปก่อนไหมคะ ถ่านานขนาดเลยขนมจีน ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดย้อนอยู่เด้อ ข้อยแซ่บ หลายคนเด้อที่กินผักได้ย้อนอ้าย ข้อยกินผักทุกชนิด ตักแค่พอดีกินเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเสียดาย อย่าเอาเข้าไปอีกแล้วมันบูดนะ อร่อยมาก อร่อยมากแม่ ส้มผักยังบ่เป็นไร หมู ช่วงนี้อายก็บ่ได้แพ็คของเลยจ้ะ เพราะว่าแม่แบบแพ็คอยู่ มื้อละกล่องสองกล่อง บ่หลาย อายบ่ค่อยได้ขายของแล้ว กวางตุ้ง แซ่บซะเหลือเกิน อร่อย หมู ฉ่ำ อิ่มแล้วค่ะ โอเคเนาะ อายก็อิ่มแล้วจ้ะ อันนี้ก็เอาไว้ให้ลูกมาจากโรงเรียน แจ่วบองนะคะ 69 บาทเนาะ แจ่วลาวก็ 69 บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อหมู เนื้อแดดเดียว เนื้อหมูอยู่ที่ 280 บาท ครึ่งกิโลนะคะ นั่นก็คือ 1 แพ็คเนาะ ส่วนเนื้อวัว 290 บาท ครึ่งกิโลนะคะ สนใจสินค้าอะไรก็ทักหาอายได้เด้อจ้าเด้อ มีน้ำปลาร้านะคะ ดีท็อกซ์ก็มีนะคะ สินค้าที่มี ณ ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นค่ะ สำหรับวันนี้อายก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ